รอนานหน่อยจ้า โอเค ก็คือ ของที่เราได้ มาจากในละครเวทีนะคะทุกคน เราก็ พานชอบ Cry Baby Power Puff มาก so cute เรามาลุ้นกันดีกว่า โอเค พันจะหลับตา เราจะไม่ดูการ์ดก่อนนะ อยากได้เดี๋ยวก่อนนิดนึงพันอยากได้สีฟ้า เพราะว่าพันยังไม่มีสีฟ้า หนึ่งสองสาม <gasps> สีชมพูอีกแล้วอ่ะเธอฉันมีตัวนี้แล้วความจริงแล้วอะ แต่ไม่เป็นไร for I ให้เราก็ ขอบคุณเสมอ ไม่ได้อ่ะ อยากได้ตัวสีฟ้า <laughs> ทุกคนพันมีสีเขียวมีสีชมพูแล้ว พันอยากได้ตัวสีฟ้ามาก แต่พันอยากได้ตัว Secret ด้วย and I want this one too เอาตรงป่ะอยากเก็บให้ครบเหมือนกัน มาถึงอันนี้ เอาตรงป้า Beauty and the Beast คือเจ้าหญิงที่พันชอบ มากที่สุด คือแบบ พันอะมีตัว Secret แล้ว ตอนนั้นพันซื้อมา แต่ว่าพันยังไม่มีเจ้าหญิงเบล สาธุขอให้ได้เบล เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย จะได้ตัวอะไรอ่ะ one two three อุ๊ย ได้เบลด้วย อุ๊ย น่ารักมาก น้องพายพี่พันธุ์อยากได้ลิปสติกสีแดงหนึ่งแท่งค่ะ
อันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้ค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ โชกุน ขอบคุณค่ะ ค่อยดูมีชีวิตหน่อย นี่ เอาตรงมาพันชอบมาก คือทุกคนจะบอกว่าแบบพันโลกสวยก็ได้แต่ว่า พันชอบความรักของ Beauty and the Beast มาก เพราะว่าพันเชื่อว่าแบบความรักสามารถเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งได้อะไรเงี้ย แล้วเราแบบเชื่อมาตลอดถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าแบบเราโลกสวยก็ตามแต่ว่าฉันชอบ ทุกครั้งที่แบบท้ออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราดู Beauty and the Beast แล้วมันแบบ แกมคือ the real love อะมันไม่ใช่แค่ภายนอกอะ but you love that person because of who they are มันไม่ใช่แบบเพราะหน้าตาหรืออะไร แต่มันแบบ เรารักเขาที่เป็นเขาเลย น่ารักมาก ชอบอะเย้ในที่สุด เจ้าชายของเราก็เจอกับเจ้าหญิงแล้ว นี่นะคะต่อมา นี่พันไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร อันนี้แฟนคลับให้มา2กล่อง โอเค พันจะมาบอกก่อนว่าพันอยากได้ตัวไหน พันอยากได้ เอาตรงน่ารักหมดเลยอะแต่ว่าอยากได้ตัวนี้ I want this one or maybe this one โอเคหนึ่งสองสามฮึบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยการ์ดมันออกมาแต่เราไม่มอง เฮ้ย เหมือนฉันจะรู้แล้วว่าฉันจะได้อะไร นาน อุ้ยนี่มันตัวเล็กเหรอ อุ้ยได้น้องสีฟ้า น้องสีฟ้าก็น่ารัก น้องตาแป๋วมากอะน้องตาหวานมาก อุ้ยห่วงหวัดดี โอเค งั้นเราต้องมาลุ้นแล้วว่าอันเนี้ยจะได้หนึ่งในตัวที่พันชอบหรือเปล่า อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อ๋อ ได้คนละสี อุ้ยแล้วสีม่วงน่ารักมาก อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยฉันได้โทนเย็นหมดเลยนะเนี่ย คือเนี่ยชอบแบบ รู้สึกว่ามีกระเป๋าโทนร้อนเยอะ ก็เลยอยากได้สีโทนร้อน แต่ว่าอุ้ยนี่น้องน่ารักมากอะต้อนรับเข้าสู่ น้องใหม่ โอเคหมดแล้ว ไม่ ฉันเหลืออันนี้หนึ่งอย่าง attach me เรามาดูกันว่าเราจะได้น้องตัวไหน last one ทุกคนของขวัญทุกชิ้นนะคะ ตอนนี้พันก็ทยอยแกะดูนะคะ แล้วก็อ่านแล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราชอบทุกชิ้นเลย แล้วก็อ่านจดหมายทุกอันเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขนมทุกอันจะกินให้อร่อยเลย แต่ถ้าฉันอ้วนขึ้นพวกเธอต้องรับผิดชอบด้วย อู้แกฉันดีใจมากนะเอาตรงที่แบบฉันได้สิ่งๆเนี่ย เพราะว่าฉันเห็นทุกคนอะแบบมีอยู่ใช่ปะที่โทรศัพท์แล้วคือฉันอยากได้บ้าง อุ๊ย ได้น้องโคลาสีเขียว สีแป้นมาก แต่ว่าพันไปดูหมอดูมา เขาบอกว่าสีเขียวไม่ค่อยขึ้นกับพันเท่าไหร่ พันขึ้นกับสีแดงสีชมพูมากกว่า บอกไว้เฉยๆ <laughs> แต่ขอบคุณนะคะ นี่แปะ เอะ <laughs> น่ารักมากอะขอบคุณนะคะทุกคน เราจะไปแล้วเพราะแบตโทรศัพท์เราจะหมดแล้วอยากได้สีเขียวกับสีฟ้า บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะทุกคน I'm gonna go to sleep now นะจ๊ะ ชอบอะแล้วก็พันอยากทำ cover พันกำลังคิดอยู่ว่า พันจะทำ cover เพลงอะไรดี ทำอะไรดี กำลังคิดว่าจะร้องเพลง Infatuated ไหม Oh, you got me infatuated just by the way that you move, you move. Baby, I swear หรือว่า cover เพลง Birds of a Feather Birds of a feather, we should stick together and now might change the weather, but the be forever. But if even better is even better. I don't know what I'm crying for. Do, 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 do. I love you more. I love you till the day that I die. Till the light in my eyes. ไปตัดสินใจก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย.